ถ้าเปรียบบุญเนี่ยแม้บุญมองไม่เห็นเราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบได้อย่างนี้ว่าเหมือนกับกระแสไฟนี่แหละกระแสไฟที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันไม่เห็นนะแต่เราเห็นอาการของกระแสไฟคือเมื่อมันไปเข้ากับอุปกรณ์ไหนมันก็จะทำงานเข้าพัดลมพัดลมก็หมุนเข้าหลอดไฟมันก็สว่างบุญก็เช่นกันเนาะแม้มองไม่เห็นบุญเนี่ยแต่ว่าเรารู้สึกได้ถึงกระแสบุญที่มันเกิดขึ้นอยู่ในใจคุณสมบัติของบุญก็มีอยู่หลายข้อเลยข้อที่1เนี่ยคือชำระกายวาจาใจให้สะอาดได้ข้อที่2นำความสุขความเจริญก้าวหน้ามาให้ข้อที่3ติดตามตนไปทุกฝีก้าวแม้ไปเกิดข้ามภพข้ามชาติข้อที่4เป็นของเฉพาะตนใครทำใครได้โจรลักขโมยไม่ได้ข้อที่5นำมาซึ่งโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลายข้อที่6ให้มนุษย์สมบัติทิพยสมบัตินิพพานสมบัติแก่เราได้ข้อที่7เป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสารและข้อที่8เป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานเอาง่ายๆคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรื่องดีของมนุษย์เนี่ยตั้งแต่โลกิยสมบัติรูปร่างหน้าตาสมบัติชื่อเสียงเงินทองอะไรต่างๆที่เขาอยากมีอยากได้เนี่ยมันก็มาจากบุญจนถึงที่สุดแล้วเนี่ยโลกุตตรสมบัติบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้าในชั้นต่างๆตั้งแต่พระโสดาบันจนกระทั่งหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานก็ด้วยอานุภาพแห่งบุญนี้แหละฉะนั้นบุญจึงสำคัญมากๆมาดูประเภทของบุญในกาลก่อนกันก็มีอยู่2ข้อก็คือบุญช่วงไกลคือตั้งแต่ชาติก่อนเนี่ยมาถึงวันที่เราคลอดจากครรภ์มารดาบุญช่วงใกล้ก็คือตั้งแต่วันที่เราคลอดจนมาถึงวันนี้นี่แหละว่าเราสั่งสมความดีอะไรบ้างเปรียบเทียบก็คือบุญช่วงไกลเนี่ยเหมือนเมล็ดพันธุ์เหมือนต้นอ่อนที่นำมาปลูกถ้าเป็นพันธุ์ดีเนี่ยมันก็มีแววว่ามันจะเติบโตเป็นต้นไม้ที่ดีบุญช่วงใกล้ก็เปรียบเสมือนสิ่งแวดล้อมทั้งดินทั้งน้ำที่ได้ทั้งปุ๋ยทั้งดินฟ้าอากาศแสงแดดเนี่ยที่ส่งผลต่อต้นอ่อนที่นำมาปลูกเนี่ยถ้ามันดีมันก็จะช่วยให้ต้นไม้นั้นเนี่ยมีการเจริญเติบโตแข็งแรงออกดอกออกผลได้ดีเช่นกัน